โอ้ได้ปลากระป๋องแล้วน้องเค้กกินข้าวกับปลากระป๋องว่ากับขันน้อยๆน้ำถ้วยเล็กน้ำน้ำขันเล็ก
น้ำถ้วยเล็ก
แซ่บวะ วันนี้เมนูปลากระป๋องนะในน้องเค้ก
เดี๋ยววันนี้เราจะมากินก้างให้ดู
กลางปลากระป๋อง
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ นี่ อันนี้เลย อืม
อร่อยไหม
ไหน
ใครผัดให้ลูก
อ่ะ
ใครผัด
ก็ร้านแม่ไง
ร้านไหนนะ
ร้านแม่หญิงอ่ะ
ร้านแม่หญิง กินก้างเลยก้างก้างมันกินได้
มันออกมา
ก้างนี้มันกินได้ปลา
มันหนูหยิบละ
ลองชิมดูสิมันกรอบ
เอา
อย่าเช็ดนี่นี่เช็ดนี่เช็ดนี่อย่าเอาไปเช็ดผ้า กินก่อนลูกเดี๋ยวค่อยดูกินก่อนกินก่อน กินก่อนเดี๋ยวค่อยดู
อ่า
อืมกินก่อนกินให้เสร็จก่อนค่อยดูมันเดี๋ยวจะเหม็นมันจะเหม็น
ดูกับพ่อ
มันจะเหม็น
พ่อเปิดให้หน่อยหนูเปิดไม่เป็นอ่ะ
เปิดอะไรอ่ะ
เปิดโทรศัพท์ให้หน่อยพ่อจ๋าเรา
เวลาเราจับมันปลากระป๋องมันจะมาติดโทรศัพท์
ไม่หนูไม่อยากจับนะ
นั่นแหละจิ้มนั่นแหละ
หนูคุณพ่อก็เลื่อนแบบนี้แล้วก็ เลื่อนแบบนี้นะ ไม่มานี่อย่าหนูสอนทำพ่อเอามานี่อย่าหนูสอนเอามา มาทำ แค่ แต่ นี่อย่างนี้ เราเลื่อนมาสิบนี้
อ่ะกินกินข้าวกินข้าว กินข้าว
ถ้าดูนางจะพูดอะไร พ่อไอตัวนี้มันน่าขยับขยงอุ้ย น่าขยับขยงอะไรนะ
พวกเขาบอกว่าผู้หญิงสามารถทำอะไรหลายอย่างได้พร้อมกัน
นี่อกนะ
ฉันท้าให้คุณลองเคล็ดลับนี้ คืนวันศุกร์กับทีวีและป๊อปคอร์นของคุณใช่ไหม
โอ้ย
คุณไม่เบื่อบ้างหรอ
หนูมาแล้ว ได้ยินแต่เสียงหนู
ขอต้อนรับเข้าสู่ฉันท้าคุณชา
อีด
อีท
อีด
เจ้าหนูอย่าพึ่งสีจะมาแย่งปลากระป๋องของฉันเหรอ
นั่นแล้วมันหอมปลากระป๋องนี่มันมากินปลากระป๋อง
ร่วมการท้าทายของคุณ
<laughs> ถ้าปลากระป๋องหนูมันอยู่ในเนี้ยเหรอ
อืม
ใจว่าใครจะทำมัน
ห้องเรามันอยู่ไหนเหรอห้องฉันเนี่ยเหรอ
ใช่มันเริ่มจะมีหนูอีกแล้ว ก็ได้กำจัดหนู
ห้อง ว่าตอนเด็กๆกันหนูเอามือไปแหย่หนูใช่ไหมอ่ะมันกัดแล้วหนูร้องไห้อ่ะแล้วหนูก็ถีบพ่อด้วยนะ
อ่ะกินข้าวแม่มัน
ป้องกันและจะไม่ลองมันอีก บาย
นี่จ้ะ
มาเลย
โอ้ยใครกินเกนหนูปู
หนูก็ตักดีๆสิครับ
แต่ว่าเขาจะลงไปข้างล่างเร็วใช่ไหม
อ่ามามาเร็วๆอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์กินข้าวก่อนค่ะ
ไม่ไม่มีเสียง
จะได้ดูเปิดเสียงดังไม่ได้ ควรควรกำลังใช้สมาธิ
เป็นไงบ้างเขามาถึงตรงกลางหรือยัง
อืม อืมอืมอืม
เฮ้ยคุณ เรามาดูกันว่าเขาจะทำมันถึงข้างล่างไหม เขาเกือบถึงแล้ว อดทน ในที่สุดยินดีต้อนรับกลับมาเพื่อนเก่า นั่นไงเราไปได้ ฉันท้าคุณวางหอยทากยักษ์บนหน้าของคุณฉันชอบหอยทากฉันเกลียดหอยทาก
กินข้าวกินข้าว อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู
มันเหมือนมนุษย์ต่างดาวติดฉัน
เหมือนมีคนเอาเอา เอาหอยทากใส่หน้า
หอยทากมองฉันด้วยตาทั้งสี่ของมัน ช่วยด้วย หอยทากทั้งตัวบนฉัน ฉันต้องอดกลั้นกับการนวดที่ลื่นนี้แค่สองนาทีเท่านั้น
เร็วๆ กินเยอะๆ
และเวลามันช้ากว่าหอยทาก โอ้ไม่นะอย่าจูบฉันไม่ใช่ปากของฉันไม่ใช่ปากของฉัน ฉันท้าคุณกระโดดใส่กางเกงของคุณ ง่ายสุดๆฉันเก่งในการกระโดดใส่เสื้อผ้า
อา
แมงมุมเลือกภารกิจที่น่าขยะแขยงผมและ
ออกปากที
กินข้าวกินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนเร็วๆน้องเดี๋ยวค่อยได้ดูได้ดูแน่นอนล่ะ
แปรงล้างห้องน้ำมันเป็นการผสมที่แย่มาก ฉันท้าคุณหวีผมและแปรงล้างห้องน้ำที่สกปรก
อันว่าไปไหนเนี่ย
กินข้าวก่อน
นี่มันเหม็นมาก
เดี๋ยวปลาจะ
โชคชะตาเข้าข้างคนกล้าเสมอ
ตักให้อันนี้กินยังไม่นี่เลยเอากินกินปลาสักหมดให้สองสามตัวดิ
วันนี้ฉันจะกล้าหาญ ฉันจินตนาการว่ามันคือวัคซีนเพื่อสุขภาพผมของฉัน
อืมอยากกินก้างอ่ะก้าง
ฮะ
ถ้าก้างมันนอน
ฮะ
ก้างมันหน่อย
เออก้างมันน้อยแหละมันไม่เป็นไรหรอกเคี้ยว อย่าตักงั้นนะอย่าตักงั้นมันก็หกติด
ฉันไม่สามารถรับมือกับกลิ่นได้ฉันต้องสระผมเดี๋ยวนี้และลืมฝันร้ายนี้
ทำไมไม่ตักข้าวด้วยล่ะคะ อย่าตักออกงั้นที่ตักเข้าสิตัก ตักทางนี้สิ
ยกต่อไป
นะ
เนี่ยตักทางนี้ไปสิครับ
ไปต่อเลยแมงมุม
อย่าไปตักทางนู้นมาถ้าตักทางนู้นไปนู้นก็หกไปนู่นแหละตักตรงนี้ก่อน
ขอโทษนะเพื่อนคุณแพ้
เออ
ถ้าเราเอามือมาตรงนี้
ตักตรงนี้
โลกที่กลับหัวกลับ
อืม
นะ
หางที่ของคุณหายไปกลับมาถุงเท้าขี้เหงากุญแจปีที่ดีที่สุดในชีวิตรีโมทและนี่หมากฝรั่งเก่าฉันท้าให้คุณเคี้ยวมันอีกครั้ง
มานี่ดิ กวาดให้มันนิด อืมเอา กินเอา
ฮะ
ตักเวลาตักก็ตักงี้นี่
จริงๆแล้วมันมีรสชาติเหลืออยู่
ตักอย่างนี้
อย่าเพิ่งมันมันม
เนี่ยตักงี้
วางแผนว่าจะมีอาหารกลางวันที่อร่อย
ี หู น้ำเยิ้มเลย
ไม่มีทาง ฉันท้าให้คุณทานครัวซองพร้อมกับซอสเผ็ดๆด้านบน
ซอส แน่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 
อู้
มันจะหก
มันเผ็ดสุดๆ
กินดีๆตัวหรอ เป็นอะไรเป็นอะไรมากเปล่ากินข้าวไม่เต้นมันบาป
เต็ม
กินข้าวก็คือตั้งใจกินดีๆเดี๋ยวไปโรงเรียน
พนันว่าคุณอยากกลางวันกับแยมสตรอเบอรี่
เดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วนะครูฝ้ายยังถามอยู่นะ
ขอให้อร่อยนะ
น้องเค้กกินข้าวเองเป็นได้หรือเปล่า
ถ้าป้าวันไหนจะป้าปูจะเอาชุดนักเรียนมาให้
งั้น ฉันเดาว่าได้เวลาอาหารกลางวันที่เผ็ดร้อน
ฮะ
วันไหนป้าปูจะเอาชุดนักเรียนมาให้เรา
มันไม่แย่
เอาชุดเรียนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่ที่บ้านป้าปู
อ๋อ
โอ๊ยตายแล้วมันไหม้ช่วยด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็ไปบอกแม่ว่าเรียกป้าปูด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปิดเทอมแล้ว
น้ำ
จะเปิดเทอมแล้วเหรอ
ฉันท้าให้คุณทานกล้วย
จะเปิดแล้วสิ้นเดือนเนี่ย
ฮะ
อืม
ง่ายมากไม่ไม่ไม่
หนูต้องไปบอกแม่ให้
อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งอ่ะ
ต้องทานมันทั้งเปลือก
ไม่ใช่เหรอ กิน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 ให้หมดสิ
แต่แต่โรงเรียนวัดดอนพ่อจ๋าแต่โรงเรียนวัดดอนมันเก่านะ
ไม่น่าพอใจและไม่ปกติ แต่ มันก็ทานได้นะ
แต่วันนั้นน่ะ
ลิงที่น่าสงสารของฉัน
โรงเรียนวัดดอนใช่ไหมอ่ะ เขาทำมาใหม่เลยนะ
น้ำทั้งโลกไม่สามารถรับมือกับความเผ็ดร้อนนี้ได้
ห้างผออ่ะเขาแบบทำอ่ะทำสร้างให้ด้วยนะ
ร่างกายของฉันทนไม่ได้
แบบทำหลังคาน่ะ เป็นแบบห้อง